เอาละและเมนูต่อไปที่จะรังสรรค์การทำโดยพี่ก๊อฟ
ครับ
อ่าอันนี้เมนูอะไรครับพี่ก๊อฟ
ข้าวราดไข่ข้นกรรเชียงปูก้อนครับ
อันนี้ก็คือไม่ใช่เป็นข้าวผัดแต่เป็นไข่ข้นที่ใส่กรรเชียงปูแล้วไปโปะที่ข้าว
ใช่ ถูกต้อง
ไข่ข้นใช่ไหมอ่า
ตัว เราก็จะใช้ไข่สามฟองนะครับ
สามฟองต่อหนึ่งกล่องอะพี่
อ่าจะเป็นหนึ่งสูตรครับผม
หนึ่งสูตร
ใช่ครับผม
อ่าอ่าไข่สามฟอง
แล้วก็ จะเป็นนมนะครับ
นมนมสด
สิบซีซีนะครับ
อันนี้คือสูตรเลย
ใช่ครับผม
ประมาณแค่นี้อ่าต่อสามฟอง
ใส่ลงไปครับ แล้วก็จะเป็นเครื่องปรุงนะครับ
ปรุงรสสักนิดนึงอ่า
แล้วก็จะเป็นซอส
อ่าครับตีให้เข้ากัน
ตีให้เข้ากัน
อ่าไฟห้ามแรงมาก อ่าเนยเหมือนกัน อ่า หอมเนยมาก่อนเลยทีเดียวเชียว
อันนี้ปูก้อนนะครับ
เอาปูลงก่อน
ครับ
อ่า
ปูเราให้เราให้เป็นน้ำหนักครับ เราไม่ได้เราเราไม่ได้นับก้อนให้
อ๋อ ไม่นับชิ้นนับก้อนเป็นน้ำหนักไปเลย
ใช่เราเราให้เป็นน้ำหนักของของตัวปูครับ
ฉะนั้นเพื่อเป็นการป้องกันการเอาเปรียบผู้บริโภคอ่า ตัวเหมือนกันหนึ่งแก้ว
ใช่ ถ้าเป็นเมนูนี้สองแก้วครับ
อ่าถ้าเป็นราดข้าวคือสองแก้ว
ใช่
อ่า
นี่ทำแบบง่ายก็หมุนไปเรื่อยๆครับ
อ่า
หมุนไปเรื่อยๆพอมันได้กลางทางปุ๊บ เราก็วนเอา
อ่าทำทำให้มันเป็น เป็นชิ้นเดียวกันอ่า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  โหหอมเนยมากเลยอ่ะพี่ก๊อฟ
ครับ
หอมมากหอมมาก และสังเกตดูนะครับไม่ไม่ติดกระทะเลย แล้วก็ราดข้าวเป็นที่เรียบร้อยพูดได้คำเดียวว่าไม่เห็นข้าว ไข่เน้นๆปูเน้นๆ